อ๋อ มันมันขึ้นว่าท่านอยู่ที่ไหนอ่ะ
เออ
เพชรบุรีจับจุดจากเพชรบุรีก่อน
ก็เลยก็
เพชรบุรีมาชะอำนี่ก็ผมผมว่า ไม่เกินสี่สิบห้านาทีมาถึงก็ทันนะมาชมดนตรีได้เลยได้นะครับแล้วก็ที่อยู่ใกล้เคียงก็ระยะทางไม่ไกล
นะ ยังทันนะ ครับ
นะไม่ไกลแล้วก็บรรยากาศดีฮะแล้วก็ดนตรีเราเริ่มเนี่ยในช่วงนี้
อืม
นะครับอีกสักประมาณไม่เกินยี่สิบนาทีนะก็คงจะเริ่มแล้วนะครับ
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นก็จะเป็นบรรยากาศที่เราก็ขับรถมาชมโครงการด้วยแล้วก็มาชมภาพความบันเทิงด้วยแล้วก็ถ้ามีโอกาสท่านก็มาร่วมบริจาค
อืม
นะครับข้าวของต่างๆเครื่องอุปโภคบริโภคเพื่อที่จะไปช่วยผู้ประสบภัย
ครับ
ทางมณฑลทหารบกที่สิบห้าก็ได้จัดเจ้าหน้าที่ไว้
อืม
นะครับในการที่จะรองรับน้ำจิตน้ำใจของท่านผู้ฟังนะฮะที่จะไปร่วมช่วยกันนะครับเพราะว่าทาง มณฑลทหารบกที่สิบห้านี่ก็ไปหลายรอบแล้วนะหลายรอบแล้วแล้วก็รู้สึกว่าอีกสองวันนี้ก็จะไปอีกเหมือนกัน
อืม ครับ
วันจันทร์นี้ก็จะไปอีกเหมือนกันก็จะไปอีกเหมือนกันวันนี้ก็ได้รับ ข้าวสารอาหารแห้งมาจากทางวัดเขื่อนเพชรนะฮะ
ครับ
ก็ก็เยอะพอสมควรนะฮะก็มาเห็นบทตูนบอกกระซิบให้ฟังอยู่เหมือนกันทางวัดเขื่อนเพชรก็เอามาร่วมในโครงการนี้นะครับที่จะนำไปช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย
อืม ครับ
ครับ
อืมอาจารย์แล้วสภาพอากาศตอนนี้เป็นไงฮะเย็นไหมต้องเตรียมเสื้อไปไหม
โอ้เย็นสบายเลยฮะ
เย็น
เย็น
ครับ
สบายนะ
สบายฮะเย็นสบาย
อ๋ออาจารย์ว่าเย็น
คือคือคำว่าเย็นนี่ไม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 ่ใช่หนาวนะ
ฮะ ครับ
คือมันอากาศมันเย็นสบายแล้ว
ลมมี
อืม
ก็มัน
ลมเย็นเย็น
คือคือในบริเวณโครงการช่างหัวมันเนี่ยตอนนี้เขียวขจีนะฮะ
ครับ
อ่ะ
ครับ
เขียวผิดในอดีตที่เรามาเนี่ยมันแห้งแล้งนะครับพื้นที่เดิมนะฮะแต่ว่าณวันนี้นะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยนะครับซึ่งได้ทรงมา
ชุ่มชื้น อืม
มีพระราชดำริแล้วก็มาแต่ทำตรงนี้นะครับ
ครับ
โฉนดที่ดินเป็นชื่อของพระองค์ท่าน
อืม
นะครับในพื้นที่ต่างๆในบริเวณนี้เนี่ยชาวบ้านในละแวกใกล้เคียงก็ได้มีโอกาสได้ศึกษาได้ดูงาน
ครับ
แล้วก็ได้นำแนวพระราชดำริเนี่ยแล้วก็ไป ทำตาม
ครับ
นะครับซึ่งก็ขยายพื้นที่ความเขียวขจีไปกว้างออกไปเรื่อยๆ
ครับ
กว้างออกไปเรื่อยๆแต่ละวันเนี่ยเท่าที่ผมคุยกับคุณสอนรามนี่ จะมีคณะต่างๆมาศึกษาดูงานเนี่ย
อืม
มากมายเลยทีเดียว
ครับ
นะฮะมากมายทีเดียวแล้วก็บรรยากาศที่ดีแล้วก็มาใกล้ๆนี่ถ้ามาที่โครงการช่างหัวมันแล้วท่านก็อย่าลืมแวะไปเขาเตาหม้อนะฮะ
อืม
ไปดูลิงเสน
เพื่ออ๋อ
นะเมื่อสักครู่ที่วิ่งมาก็มี
เหลืออยู่แหล่งเดียว
<laughs> ลิงเสนนี่ในภาคกลางนี่รู้สึกจะอยู่ที่เพชรบุรีที่เดียวนะฮะ
อ่า
ครับ
ลิงเสนนี่เป็นเป็นเขาบอกว่าเป็นสัตว์สัตว์โลกเก่านะฮะ
ครับ
สัตว์โลกเก่า
อืม
เขาเรียกลิงโลกเก่า
นะฮะ ลิงโลกเก่าลิง
ครับ
ลิงโลกเก่าลิงโลกเก่า
โลกเก่าเออ หาหาหาดูได้ยากนะครับ
อืม ต้องไปดูที่นี่
ลิง
อืม
อ่า นะครับก็ก็มีรับชม
แล้วอาจารย์อาจารย์ผมเห็นอาจารย์โพสต์ลงใน Facebook ภาพของลิงเสนอยู่เพราะฉะนั้นใครที่อยากเห็นก็ลองไปตามที่
ครับ ฮะ
Facebook อาจารย์สุรพล
ครับ
ครับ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 
นะฮะ แล้วอาจารย์ตั้งใจว่าจะอยู่จนถึงเที่ยงคืนที่เขาเลิกวงเลยไหมฮะ
ครับ อ๋อคงคงจะต้องขอตัวก่อนละ <laughs> เพื่อจะได้นำภาพบรรยากาศต่างๆไปถ่ายทอดผ่านทาง
ครับ
สื่อ
ครับ
นะฮะให้ในหลายที่หลายแห่งได้ชมกันนะ
ครับ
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 ครับแล้วก็ได้ทราบว่าเพชรบุรีของเราก็มีกิจกรรมแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็
อืม
ศิลปินครูเพลงนะที่มาอยู่ที่นี่ท่านก็พยายามที่จะขับเคลื่อนกิจกรรมต่างๆแล้วก็ร่วมกับทางด้านหมวดดุริยางค์ของมณฑลทหารบกที่สิบห้าก็มาจัดกิจกรรมกันที่นี่ครับ
ครับ ครับ ผมได้ยินเสียงแว่วๆจากข้างหลังอาจารย์เริ่มแล้วใช่ไหมฮะ
หา ก็คงจะเริ่มแล้วล่ะฮะพอดีผมขยับออกมาเพื่อไม่ให้เสียงเข้ามารบกวนนะฮะแต่ว่าก็คงจะได้ยินบรรยากาศแล้วก็เสียง
ครับ ครับ ครับ
นะฮะของเวทีเข้าไปแล้วนะครับ
อืมเอาละครับ
โอ้มีพระเอกลิเกมาหลายคณะเลยนะฮะชื่อดัง
<laughs>
<laughs> นักร้องลูกทุ่งก็มาแล้วก็อาจารย์เจน้ภพวันนี้จะขึ้นไปขับร้องเองเลย
โอ ฮะ
เพลงที่ท่านแต่งเพราะว่าไม่รู้จะให้ใครร้องเพราะว่าหนีน้ำมาอยู่ก็อาน้อยก็กังวานไปลูกเพชรก็ก็อีกสไตล์หนึ่ง
อ่า
นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมก็จะฟัง
ไปชมกัน นะฮะ
คุณครูกังวานไพรลูกเพชรขับร้องด้วยนะครับ
ครับ งั้นอาจารย์ช่วยฟังแผนด้วยแล้วกันนะฮะแล้วก็เดี๋ยวจะรอติดตาม
ครับครับได้ครับเดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศกลับไปไปฝากท่านผู้ฟัง
ครับ ครับ
ครับ
นะฮะ
ครับ
ผมครับ
ครับครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ท่านอาจารย์สุรพล นาคนครนะครับอยู่ในพื้นที่ของบริเวณโครงการไร่ช่างหัวมัน
ครับ
ในอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะครับซึ่งอยู่บริเวณเขากระปุเดินทางออกจากนี่ไปก็ประมาณสี่สิบนาทีเศษ
ครับ ครับ
นะทันนะครับ
ทัน
เลิกรายการแล้วไปก็ยังทัน
ครับ
นะฮะเพราะว่าวันนี้มีนักร้องลูกทุ่ง
ฮะ
นะฮะอย่างอาจารย์เจนภพจบกระบวนวันซึ่งจริงๆก็ประพันธ์เพลงให้หลายหลายๆท่านนะครับแล้วก็อีกหลายๆคนไปร่วม ที่จะแสดงดนตรี
ครับ
จะว่าเป็นเรื่องของกิจกรรม รักบ้านของพ่อก็ได้ไปเยี่ยมชมบ้านของพ่อที่ตรงนั้น
ครับ ฮะ
นะฮะไปโดยง่ายตอนนี้เส้นทางสะดวกแล้วนะครับก็ลองดูแล้วกันนะครับมีแผนที่บอกโดยตลอดนะครับกิจกรรมนี้ท่านที่
อืม
ไปไม่ต้องสนไม่ต้องไม่ต้องเสียสตุ้งสตังสำหรับเป็นค่าเข้างาน
อ่า ครับชมฟรี
แต่ อ่าแต่เตรียมเงินไปบริจาคเพื่อเป็นหนึ่งอาจจะไม่ไม่ได้มีสตุ้งสตังไปแต่ว่าซื้ออาหารแห้ง
นะ ฮะ
หรือในส่วนของ กางเกงใน
นะ
อันนี้ก็ยังยังยังเอ่อถ้าจะให้ดีนะครับเพราะว่าพี่น้องทหารที่ไปช่วยเนี่ยพล สิบเอ็ด ไปทีไปไปลุยน้ำเนี่ยบ่อยมากนะฮะรวมถึงถ้ามันมีพวกยา
ครับ อืม
แก้น้ำกัดเท้าอันนี้ผมว่าน่าจะได้ผลนะ
ครับ
นะฮะรวม
ก็ก็ก็มีอะไรที่สามารถจะไปบริจาคช่วยนะฮะผู้ที่ประสบภัยน้ำท่วมได้นะครับก็ก็
เออเอาไป ครับ อืม ครับ
เตรียมไปก็ได้นะครับ
อืม
อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ที่เราทำกิจกรรม
นะ ครับ
นะคือเราทำหมายถึงว่าคนเพชรบุรีนะร่วมกันทำกิจกรรม
ครับ
นะครับเพื่อเพื่อ บรรเทาภัยน้ำท่วมนะ
แล้วก็เพื่อระลึกถึงคำที่พ่อสอน
ครับ
เพราะว่าเพชรบุรีมีโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเยอะมากเลยนะครับเอาละครับมีโทรศัพท์ทางบ้านนะครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
ลุงเอี่ยงครับ
อ่า
<laughs>
<laughs> ขายว่ากี้ที่ขายที่ว่ากันหม้อแกงอ่ะ
หนมหม้อแกง
โอเค
ใช่
อ่า แมงก็
แม่นก็หม้อแกงเออเย็นบ้างเย็นเย็นฟังฟังอยู่
หม้อแกง ครับ เลยฮะ
ครับ
อืมเป็นไงแล้วจะไปชมไหมอยู่แถวแถวไหนฮะเนี่ย
เออ หลุงเอี้ยงอยู่ บ้านต้นแจงเนี้ย
อ๋อ
อยู่ดอนแจง
หลุงเอี้ยงที่อาจารย์ สุรพลขึ้นมางานศพกระตก เออคุณปกนั่นน่ะ
อ่าอ่า
ครับ
ครับครับครับ
นี่
ก็ แปะ
วัดสง
ถ่ายถ่ายว่าหนมหม้อแกง
สงกรานต์ ช้ามันมาแกงครับ
<laughs> เอาว่าไงว่าต่อเลยครับ
อืม
อ่าสงสารอาจารย์เจนผมมาทางบ้านผมมีอยู่บ้าน ไม่ขนอยู่ขนหายมาอยู่นี่ก็ได้นะ
อ๋อ
<laughs> แอบ
แจ้งความจำนงว่าถ้าจะไปพักอาศัยก็ยินดีใช่ไหมฮะ
ครับ
ครับ
แหมเอางี้
เออ
แล้วลุงลุงเอี้ยงผมมีปากกานะจะเป็นของกกตลุงเอี้ยงมาเอาตอนไหนก็ได้ที่สวทแต่แต่ว่าวันนี้ไม่ได้ติดมาพรุ่งนี้ค่อยเอามา
ครับ นี่ นี่ทำทำยังไงผมอยาก คุยกับอาจารย์เจนพบสักหน่อยนี่ผมผมชอบคนร้องเพลงอะ
อ๋อ
เลย
ครับ
อ๋อ
เดี๋ยวลองเดี๋ยวลองประสานนะแล้วก็อาจจะอาทิตย์หน้าถ้าอาจารย์เจนพบไม่ได้ไปไหนยังไง
ครับ
เขาก็กลับเขากลับบ้านเขากลับกลับกรุงเทพยังไง
วู้ยน้ำท่วมตั้งครึ่งอกนะ <laughs> ยังลดไม่เลย
อยู่เขาพักอยู่ที่ไหนเนี่ย
อยู่แถวจรัญสิบเก้าแถวๆนั้นฮะแถวที่กำลังท่วมอยู่เลย
ที่ที่เขาพักอยู่ไหนเพชรเนี่ย
อ๋อ
อยู่อยู่
ในเพชรอยู่แถวบิ๊กซี
หลัง ครับหลังร้านข้าวต้มอุ้มบุญ
อ่าหลังข้าวต้มบุญบุญ
แถวๆนั้นนะ
หลังเขาต้มอุ่นบุญ
แต่ทีนี้
ครับ
ถ้าอยากจะคุยอยากจะสนทนาไปที่กองดุริยางค์มณฑลทหารบกที่สิบห้าหรือกองพันบนนั่นแหละ
ครับ กองพันบน
เออรู้จักไหมวังบ้านปืนน่ะ
อุจักครับเคยไปเที่ยว
นั่นแหละนั่นแหละไปลองไปลองสอบถามดูว่าดนตรีเขาซ้อมกันตรงไหนเพราะว่าอาจารย์เจนพบในกลางวันร้อนอยู่ไม่ได้ต้องไปอยู่แถวแถววงดนตรีทหารนะฮะแมงก็
ให้มาอยู่ที่บ้านผมว่าได้อากาศเย็นสบาย
ลองไปชวนกันดู นะฮะ
ครับ
เอาละครับเดี๋ยวถ้าถ้า ท่านว่างอาทิตย์หน้าอาจจะชวนมาคุย สามสี่ คนนี่แหละครับ
ครับผม
ครับครับขอบขอบคุณมากครับ
ครับผมแล้วก็ปากกาอาทิตย์หน้าลองมาดูนะฮะ
ครับครับครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ผมจะ ผมจะโทรกับโนตฟ้าแกนั่นไปฟ้าแกที่ไหน
เอาเลยครับ
มา
ที่ไหน
มาฝากพวกผมก่อนก็ได้ ฮะขอบคุณมากครับ
ครับครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
แหม
มี
ทายทายจริงเราก็ให้จริง
ให้จริงไม่ที่ปากกาที่ไปแจกนี่เขียนได้หรือเปล่า
อืม เขียนได้อาจารย์
อ๋อ เดี๋ยวจะแจกปากกาแล้วเขียนไปได้นะครับ
เป็นปากกาสวยทีเดียวแหละของกกตแต่ว่าผมซุกไว้ไหนไม่รู้เดี๋ยวต้องไปหาก่อน
แล้วเขาเขาก็ อ่าอ่าเอาครับได้แจกเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวนี้รายการเรามีการแจกนะฮะแจกรางวัลแจกรางวัล
นะ ครับ แจกครับเราพอน้ำลดนี่เราจะเริ่มแจก
<laughs>
<laughs> นะฮะก็ถือว่าเป็นกิจกรรมดีๆไปถ้าใครอยู่แถวๆนั้นก็ไปลองลองฟังลองชมกันดูนะฮะส่วนใครที่เป็นแฟนของอาจารย์เจนพบจบกระบวนวัน
ครับ ครับ
นะฮะหรือว่า ถ้าเป็นรุ่นรุ่นอาจารย์ก็จะคุ้นตั้งแต่กึ่งศตวรรษลูกทุ่งไทยนะ
ครับ
สมัยที่คุณพุ่มพวงยังอยู่
จริงๆ ครับคือคือคุณเจนภพจบกระบวนวันเนี่ยเป็นคนที่รวบรวมเรื่องราวของลูกทุ่งในประเทศไทย
จมน้ำมาแล้ว
ครับเรื่องเรื่องราวทั้งหลายเนี่ยจริงๆจริงๆไอ้ส่วนส่วนที่เป็นนั้นมันก็คือข้อมูลที่ที่ที่มีการบันทึกไว้เป็นเป็นหลักเป็นฐานแต่ว่าสิ่งที่บันทึกแล้วอาจารย์เจนภพยังบันทึกไว้ในสมองเนี่ยมันยังมีเยอะแยะ
ครับ จะดูดยังไง
เพราะฉะนั้นมันจะต้องเอาออกมานำเสนอนะครับในในในหลายเรื่องเพราะว่าผมเคยฟังรายการของท่านที่จัดรายการวิทยุเรื่องของเพลงลูกทุ่งเนี่ยรู้สึกค่อนข้างจะแม่นในรายละเอียดทุกเรื่องทุกตอนนะครับฟังตรงไหนเนี่ยท่านรู้หมดว่าใครร้องร้องตรงไหนแต่งเมื่อไหร่ยังไง
ครับ อืม ครับ
นะซึ่งเรื่องเหล่านี้มันควรจะมีการบันทึกมันเป็นสมบัติของชาตินะ
ซึ่งตัวอย่างที่ดีนะฮะฝากสำหรับน้องๆหรือว่าแม้แต่กระทั่งคนที่สนใจเรื่องใดเรื่องหนึ่งเนี่ยให้เจาะลงให้ลึกแล้วก็รู้ให้จริงนะฮะเรื่องเหล่านี้ก็จะเป็นคุณในอนาคตต่อไป
ครับ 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 ครับคือคือผมก็ตามเรื่องราวของคนที่สะสมเรื่องของวัฒนธรรมไม่ว่าจะเป็นอาจารย์อเนกนาวิกมูล
อืม อันนี้บ้านน้ำท่วมเหมือนกัน
ครับ
นะฮะพิพิธภัณฑ์วัฒนธรรม
สุชาติสวัสดิ์ศรี
อันนี้หนังสือ
เจนภพจบกระบวนวันคือคือผมเป็นคนอ่านหนังสือแบบประเภทนี้ก็ก็ทราบนะฮะเรื่องราวว่าคนเหล่านี้ทำงานโดมสุขวงศ์ซึ่งซึ่งเป็นคนที่เก็บ
เออ ครับ อืม อืม อ่าอันนี้หอ ภาพยนตร์
ภาพยนตร์เนี่ยนะ
อืม
ก็ทำงานอย่างนี้มาทั้งชีวิต นะ
เขาทุ่มเท
ทุ่มเทฮะแล้วก็
แต่ไม่ได้เพื่อตัวเองต้องบอกนะฮะอาจารย์เจนภพพูดถึงแนวคิดของท่านต่างๆเหล่านี้ไว้ว่าเป็นคนวัฒนธรรม
ครับ ครับ เป็นคนวัฒนธรรม
เพราะว่าประเทศไทยหรือประเทศใดถ้าลืมวัฒนธรรม ไปไม่รอดหรอกครับ
ครับ
นะถ้าลืมความกตัญญูไม่รู้คุณชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และบรรพบุรุษเนี่ย
อ่า
ไม่รอดไม่เจริญนะฮะอันนี้เขาบอกไว้ตั้งนานแล้ว
ครับ คือคือคือวัฒนธรรมเนี่ยมันเป็นรากเหง้าของของคน
ครับ
นะฮะทุกชาติทุกภาษาที่มีอยู่เนี่ยภาษาเนี่ยมันจะเป็นวัฒนธรรมอย่างหนึ่ง
ครับ
แล้วมันเป็นรากเหง้า นะฮะและขณะนี้วัฒนธรรมแต่เดิมเนี่ย
อืม
ที่เรามีอยู่เนี่ยมันถูกเปลี่ยนถ่ายทอดเนื่องจากว่ามันมีการรุกรานทางวัฒนธรรมเข้ามาจากแหล่งต่างๆของโลก ครั้งแรกเนี่ยมาจากทางยุโรปทางอเมริกาฝรั่งมาก่อนแล้วเรียกฝรั่งตอนหลังก็จะมีทางเอเชียนี่ก็รุกรานทางวัฒนธรรม
และ อ่าฝรั่ง ทางนู้นไปอืม กิมจิ <laughs>
<laughs> ใช่ไหมฮะ ตอนนี้วัฒนธรรมเกาหลี
อืมอืม
นะสมัยผมเด็กๆก็จะมีญี่ปุ่นเข้ามานะฮะก็เข้ามาในรูปของไอ้มดแดงนะฮะ
ญี่ปุ่น อืม ฮะ
ยอดมนุษย์อะไรทั้งหลายก็ถ่าย
ซึ่งยอดมนุษย์นี่ไทยเป็นคนออกแบบนะสมโพธิแสงเดือนฉายออกแบบหน้า
ครับ อ่า ครับแต่ว่าแต่ว่าพอพอเป็นเรื่องราวเหล่านี้วัฒนธรรมก็ถูกแทรกเข้ามา
อืม ครับ
ความคิด พอวัฒนธรรมเข้ามาความคิดก็จะเกิด
อืม
เด็ก รุ่นใหม่ฮะเด็กมัธยมรุ่นใหม่เนี่ยจะมีวัฒนธรรมเกาหลีเข้ามาเกี่ยวข้อง
ครับ
นะฮะแล้วก็มีความคิด ในลักษณะที่เชิงเกาหลีเข้าไป
อืม
แสดงว่าการรุกรานทางวัฒนธรรมของประเทศที่ที่
ได้ผล
ใหญ่กว่าเนี่ยก็ได้ผล
แต่ที่สำคัญอาจารย์
ครับ
เรามีข้อกังวลต้องฝากพี่น้องที่ฟังรายการคุยเฟื่องเรื่องเมืองเพชรด้วยนะครับ
นะ ครับ
ในฐานะของเป็นคนใหญ่
อ่ะ
เพราะว่ากลุ่มกลุ่มที่เราคุยเนี่ย มั่นใจได้อย่างว่าเป็นคนที่บรรลุนิติภาวะแล้ว
ครับ
เพราะนั้นฝากประเด็นในเรื่องของการปลูกฝัง
ครับ
เพราะเด็กรุ่นรุ่นหลังไปเนี่ยนะครับต้องต้องต้องบอกไว้ก่อนว่าส่วนใหญ่ตอนนี้ถ้าผมไปดูในกระแสของโซเชียลมีเดียหรือว่าในอินเทอร์เน็ตต่างๆเนี่ย
ครับ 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 ครับ
การลืมรากฐานของตัวเอง
อืม
การไม่เข้าใจถึงสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์มีความจำเป็นอย่างไรกับประเทศและจะอยู่ต่อไปเนิ่นนานได้อย่างไรเนี่ยเป็นเป็นสิ่งที่ต้องฝากผู้ปกครอง
ต้อง ครับ
นะฮะเพราะว่ามันเป็นความท้าทาย
ครับ
ที่ว่าเราจะมีชาติต่อไปข้างหน้าได้เนี่ย
ครับ
ก็เพราะว่าเรามีวัฒนธรรมไทยใช่ไหมอาจารย์
ครับแต่ต้องต้องต้องเป็นพื้นฐานนะฮะเป็นพื้นฐานแล้วต้องมีการเรียนรู้
อืม ครับ
นะฮะบางเรื่องนอกจากที่ปฏิบัติอยู่ทุกวันต้องมีคำอธิบายด้วย
อืม
ว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้นทำไมถึงเป็นอย่างนี้
ครับ
นะฮะเราบางทีเราไม่ได้อธิบาย
ใช่
เรื่องราวเหล่านี้ทุกคนก็ทำไปเรื่อยๆถามว่า แล้วมันเกี่ยวข้องอะไรกับเขาเนี่ยไม่ได้อธิบายให้ฟัง
เด็กไม่ใส่ใจด้วยไม่รู้ด้วยนะฮะไม่รู้แล้วก็ไม่เข้าใจรวมถึงบางบางรายหนักไปกว่านั้นคืออวดรู้
นะครับครับ ครับ ครับ อวดรู้
แล้วก็ อวดว่าถึงไม่มี
ฮะ
อดีต
ฮะ
เราก็อยู่ต่อไปได้ทั้งๆที่ลืมไปว่าเพราะมีอดีตจึงมีคนเช่นเธอในปัจจุบันนี้
ครับ ฮะ ครับ
นะฮะเพราะมีของเอ่อภูมิปัญญาของคนรุ่นเก่ามีการวางรากฐานอะไรต่างๆมาก่อนนะฮะแล้วคนรุ่นใหม่ละเลยอันนี้ก็สะท้อนมาเรื่องของน้ำท่วมอีกเช่นกันอาจารย์
ฮะ ครับ
ใช่ไหมฮะคำว่าเวนิสตะวันออก
ฮะ
ก็คือกรุงเทพ
ครับ
แต่เดี๋ยวนี้มันมันเป็นเวนิสจริงๆแล้วใช่ไหม
ก็น้ำเยอะกว่าปกตินะครับเยอะกว่าปกติปีนี้คงคงคงเป็น
เออ ครับอืม
ปีเดียวมั้งนะฮะปีหน้าอาจอาจอาจจะไม่มีนะฮะเราต้องดูในในแง่ในแง่มุมที่ดีไว้ก่อนคือเวลาหวังอะไรหรือคิดอะไรเนี่ยต้องคิดในในในเชิงที่ดีไว้ก่อนครับ
แนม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  อืม positive บวกดีนะฮะ
ครับ นะฮะวิธีคิดเนี่ยเขาคิดหนึ่งก็คืออะไรที่มันผ่านไปแล้วเนี่ยนะครับ
อืม
จะไปกังวลกับมันมาก
ต้องแก้ไข
นะฮะ
ต้องปรับปรุง
อะไรที่ยังไม่เกิดก็อย่าไปคิดว่ามันจะเกิด
ต้องป้องกัน
ครับ
อืม
เตรียมวันนี้ให้ดีที่สุด
ใช่
นะฮะอันนี้ก็คือวิธีคิดถ้าเราไปอะไรอาวรณ์อยู่กับสิ่งที่มันกระทบกระทั่งนะฮะแล้วก็คิดว่าอันนั้นไม่ควรเลยนี่ของน้ำท่วมหมดคิดอยู่อย่างนั้นนะฮะมันก็เครียดนะฮะมันก็เครียดอยู่อย่างนั้นครับ
ครับ อืม อ่ะ ครับ อืม ก็เดี๋ยวเราพักสักครู่หนึ่งนะฮะในช่วงหน้าเมื่อกี้ยังค้างไว้ในวันสำคัญของวันนี้เดี๋ยวกลับมาสนทนากันต่อครับ
ครับผม ครับ ครับครับ
จากมานานคิดถึงจังเลย หอมเจ้าเอ๋ยละอองท้องถิ่น อยากกลับไปแน่ซบอายดิน บ้านคำพึงคิดถึงเสมอ อันสดมอาทิตย์กล่าวลา คือคลานมาคือคิดถึงเธอ คืนเหน็บหนาวอีกแล้วสิเออ บ้านรำพึงคิดถึงไม่สา กี่ร้อนกี่หนาวกี่หมื่นร้าวรานไม่เคยสถานทุกเส้นทาง สู้ทนสร้างฝัน